Breathe with me. Breathe the pressure. Breathe. Breathe with me. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict insane. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psycho, somatic, addict insane. Inhale, inhale, you're the victim. Exhale, exhale, exhale.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากไหนครับเนี่ย
จากจิมมี่โกะครับ
จีมิโกะเหรอโอ้
ใช่ครับผม
จีมิโกะอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่ส่วนใหญ่อยู่มอกรุงเทพ
มอกรุงเทพ
ใช่ครับ
โอ้แบบแก๊งนี้เป็นแก๊งรถ
ใช่
แนวไหนบ้าง
จะ เป็นวัยรุ่นแนว racing ซะส่วนใหญ่ครับ
แนวซิ่งเนาะโอ้แปลว่าก็มีพี่น้องเพื่อนฝูงเยอะแยะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม เกิดมานานยังแก๊งนี้
ตั้งแต่ปี สี่ปีสี่ห้าปีแล้วใช่
สี่ห้าปีแล้วเนาะ ห้าปี วันนี้มากันกี่คันนะครับ
วันนี้มากันสามคันครับ
สามคัน
ส่งตัวแทนมา
อ่า แล้วมีรถอะไรมาบ้าง
วันนี้มีเอ่อซูซูกิสวิฟครับผมแล้วก็มีมาสด้าสองอ่าใช่
สวิฟ สีขาวเห็นแล้วใช่ไหมเบาะแดง เดี๋ยวเจอกัน
มีมาสด้าสอง
มาด้าสอง
สีขาวครับแล้วก็มิตซูบิชิ
สีขาว
เอฟ ที โอ
อ๋อ เอฟ ที โอ ไหนไหนไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหนอ่ะไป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 ดูกันหน่อยอ่ะสักคันครับสักคันไหนมีแนะนำไหนบ้าง
ฝั่งนู้นครับ
เอา เอฟ ที โอ อ่ะ เอฟ ที โอ เอฟ ที โอ
ครับ
ทำทำอะไรไปบ้าง
วันนี้มีทำสีกับเปลี่ยนล้อแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างครับ
หล่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับรถมันมาหายากอยู่แล้ว
ปีอะไรเนี่ย
เอ่อรถคันนี้ปี เก้าสองครับ
เก้าสอง
อันนี้รถมือเดียว
ดูแลมานานยัง
ดูแลมา ยี่สิบ ปีของพ่อตั้งแต่พ่อใช่
ยี่อ๋อแปลว่ามรดกตกทอด
ใช่ครับ
มางาน Stance Thailand ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครับก็สนุกครับชอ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 บมากเลย
ดีเนาะ มีอะไรอยากให้เกิดขึ้นข้างหน้าบ้างไหม
แล้วก็จัดอย่างเงี้ยดีแล้วครับแล้วก็เพิ่มขยายคนเข้ามาช่วงงาน
ได้ได้ได้เดี๋ยวคราวหน้าจะหาพื้นที่ให้เยอะกว้างใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ ผม
ครับผมก็ไงขอบคุณจามิโกมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับจากไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ จากทางทีมมหาวิทยาลัยธนบุรี Meeting ครับ
อ๋อ Meeting Car Club
ครับ
วันนี้วันนี้เอารถอะไรมาบ้างเนี่ย
วันนี้ก็มีเฟอร์รารี่ครับ
เฮ้ย
Spider สามหกศูนย์แล้วก็มี ซูบารุ Impreza แล้วก็ซูบารุ Legacy ครับ
แท็กซี่นี่หายาก
ยากหน่อย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมิกครับ
มิกเหรอเออมิกวันนี้ขับอะไรไปบ้างเอ่ย
ก็เครื่องคอแดง
คอแดง
เทอร์โบยี่สิบโอแคมสี่ครับแปดสิบกล่องด้วยจอทองครับ
เป็นไงบ้างงาน Stance Thailand ครั้งแรก
ก็ ก็ถือว่าจากครั้งแรกก็ถือว่าโอเคครับ ทุกอย่างก็ดีแล้วก็ได้กระแสตอบรับจากเพื่อนๆนักซิ่งหลาย ๆ ที่มารวมกันครับ ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะแต่ประเทศไทยนะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีมาด้วยอ่าครับ
ก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับแปลว่าประทับใจ
แสดงว่าชอบด้วยประทับใจ
อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมากงานหน้าต้องเชิญอีกนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ดีครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
Breathe with me.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิงครับ
ชื่อคิงจาก
จากรามอินทราธรรมดาที่ไหนครับใช่แล้ว
ธรรมดาที่ไหนโอ้โหกรุ๊ปนี้ดังมาก
โอ้ไม่เท่าไหร่ครับครับผม
อ๋อไม่เท่าไหร่เลยนะวันนี้ มา
วันนี้พากันตอนนี้มากันห้าครับ
กี่คันเลย มากันห้าคัน
ห้าห้าคันครับผม
ห้าคัน
มีมีฟอร์ดเซต้ามีเอฟฟอร์ดเอสอาร์แล้วก็มีข้างหลังจะเป็นมิซูบิชิแล้วมีวีออสก็จะมีนู่นครับอีกคันหนึ่งมีใช่โวลส์วาเกนใช่
อ๋อมีสีเขียวโฟสโฟส เอ๊ะรามอินทราเนี่ยมีรถหลายยี่ห้อหลายรุ่น
ใช่แล้วครับใช่
ใช่ไหมครับแล้วนี่เป็นเป็นกลุ่มนี้เป็นแนวไหน
ก็คือ
เพลงหรือยังไง
ก็คือในในกลุ่มเนี้ยครับในกลุ่มของเราคือจะเป็นได้ได้ทุกแนวครับขอแค่บอกว่ามีความชื่นชอบในการแต่งรถไม่ว่าจะเป็นยกสูงโหลดเตี้ยจะเป็นสไตล์ไหนแล้วแต่ตามตามใช่ได้หมดเลยครับ
อืม ได้หมดเลยแปลว่าแปลว่ายินดีต้อนรับทุกคน
ขอให้ ใช่เข้ามาคุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วอยู่ประมาณส่วนไหนของรามอินทราวิ่ง
อ๋อส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าจะถ้าจะ
ครับ
meeting กันบ่อยๆเลยหลักๆก็จะ ซี ดี ซี
ซี ดี ซี
อ่าเลียบทางด่วนนะครับแล้วก็จะเป็น Max Value
อื ม
Max Value ตรงเอ่อสุขาภิบาลหนึ่ง
สมาชิกกี่พันเนี่ย
เอาถ้าเป็นในบอร์ดในบอร์ดอ่าในบอร์ดประมาณเกือบเกือบเกือบสองพันแล้วครับ
อ่าในบอร์ดเอาในบอร์ดเอาในบอร์ด เกือบสองพันครับผมเขาเล่นทั้งเส้นอย่างนั้นแหม
<laughs> สำหรับเพื่อนๆนะครับที่บอกว่าอยู่เส้นรามอินทราหรือว่าที่อื่นก็ได้ครับไม่จำเป็นครับอยากมีเพื่อนหรือว่าอยากเข้ามาปรึกษาเรื่องรถเรื่องการแต่งสถานที่ไหนที่แบบว่าซ่อมบำรุงดีราคาถูกอะไรเข้ามาคุยกันได้ครับในบอร์ดรามอินทราธรรมดาที่ไหนครับ Facebook ครับผม
งานครับขอขอบคุณรามอินทราธรรมดาที่ไหน
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
แล้วเดี๋ยวไงเรา มีงานข้างหน้าแล้วเราอินทรากันครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Yo, Tego Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde Le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes todo me lo han dado.
Oye, a mí me importa poco lo que se diga del nigga. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el mister politiquero que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo.
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับจากไหนครับเนี่ย
ครับ อ่ากลุ่มโฟกัส อาร์ เอส Elite Thailand ครับ
โอ้ฟาร์มอีไทยแลนด์นะครับ
ครับ
กลุ่มนี้คือคือมีคอนเซ็ปต์ยังไงถึงตั้งกลุ่ม
อ่าคอนเซปต์ของกลุ่มก็คือเรา อ่าเน้น รวบรวมสมาชิกที่ชอบรถไม่เหมือนคนอื่นเขาก็คือในส่วนของโฟกัสที่เป็นรถยุโรปครับก็หาชุดแต่งอะไรยากเลยรวมตัวกันเพื่อทำ part ต่างๆ แล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็แจมดีคาครับ
หาหาคนหารหาคนหาร
หาคนหารใช่ใช่ใช่
หาคนหาร ผมว่าแล้วทีนี้กลุ่มนี้ตั้งตั้งมานานหรือยังครับ
ครับครับ ก็อ่าตอนนี้เฉพาะ Elite Thailand นี้ก็ประมาณเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วทีนี้มีสมาชิกกี่คัน
อ่าประมาณร้อย ร้อยยี่สิบหกคนนะ
ร้อยยี่สิบหกคนโอ้เยอะนะเนี่ย
ครับ ครับ
ทำเป็นเล่นไปกลุ่มใหญ่นะส่วนใหญ่อยู่แถวไหนบ้าง
ใช่ อ่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยฮะ
อ้าวครับผมเอาผมขอโทษครับ
กรุงเทพอ่าอยู่ในกรุงเทพฮะส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพครับเขาจะรวมตัวกัน
ส่วนใหญ่ในประเทศนะครับแล้วทีนี้วันนี้มาร่วมงาน Stance Thailand ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครับผมครับอ่าโอเคครับชอบฮะชอบก็
ชอบ ชอบคันไหนบ้างชอบคันไหน
อ่าชอบสไปเดอร์ฮะ
สไปเดอร์
อ่า
แมงมุม
แมงมุม
แมงมุม โอเคถ้ายังไงแล้วก็โอกาสหน้าได้มี
ได้ครับ
งานเข้าร่วมของ Stance Thailand ยังไงก็เชิญอีกนะครับ
อ่า ได้ครับผมครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Tener sus placeres, mi gente.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออีกครับผม
จากที่ไหนเอ่ย
จากกาลาดเบลลี่ครับ
กาลาดเบรี่กาลาดเบรี่คืออะไรครับ
อ่ากาลาดเบลลี่ก็จะมีพวกชุดแต่งพวกเบนซ์ บี เอ็ม แล้วก็เฟอร์รารี่แล้วก็
อืม ครับ
ซี ที อาร์ แล้วก็ เอ็ม อาร์ เอส ที่เป็นพอสเนี่ยครับ
แปลว่านี่คือทำทั้งคันเลย
ใช่คันนี้คือชุดแต่งไฟเบอร์ทั้งคันเลยครับ ครับผม
โอ้ร้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ร้านอยู่พระรามสองครับ
พระรามสองนะไม่แพง
ครับ อยู่ซอยพุทธบูชาสามสิบเจ็ดนะครับ
ครับผมแล้วแล้วราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาตัวไหนครับ
ราคาที่ร้านมี discount พิเศษมีอะไรสำหรับ
ถ้าเกิดมาจากงานนี้ก็ลดให้เลย
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะโอ้วันนี้เอารถมาโชว์
ครับผม ครับ
คันไหนบ้างเนี่ย
ก็
แนะนำแนะนำผมหน่อย
ตั้งแต่คันนู้นคันแรกเลยครับ
แรกเลยครับ
เป็น สามห้าศูนย์ แซด ครับ
สามห้าศูนย์ครับ
ครับผม เป็นชุดแต่ง Amuse L ครับผม ฝากระโปรงเป็น เอ็ม ซี อาร์ ครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ที่ร้านนี่ใช้เป็นเว็บแคมหรือเป็น
อ่างานเลย
อันเลนะครับ
ครับผม ครับ งานเล
งานเลแล้วแล้ว
อันนี้ อันนี้อันนี้งานนอกนะครับ
งานนอกเลยนะครับ
ครับทางร้านนำเข้ามาเอง
แล้วแล้วตัว
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบนซ์ เป็นเบนซ์ C Coupe นะครับ Coupe เป็นหัวคาร์บอนครับผมเป็นฝากระโปรง เอ เอ็ม จี ครับ แล้วก็คันนี้เป็น จี ที อาร์ สามสิบห้า เป็นลิ้นหน้าไม้ครับ แล้วก็ฝากระโปรง จี ที ซี Racing ครับผม ครับผม ครับเป็นตลาด
เฮ้ยแล้วแล้วอย่างรถหรูๆเนี่ยมีรถที่เป็นแบบว่าระดับกลางลงมาอย่างเครื่องพันห้ามีอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เครื่องพันห้าก็จะเป็นยาริสตัวนี้ครับ
เป็นยาริสยาริสมียาริสตัวอ๋อนี่แปลงหน้านี่
อ่ายาริสคือยาริสตัวนี้เป็นก็คือทางเราทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลย ครับ เป็นยาริสตัวเก่าแต่หน้าตัวใหม่ที่ญี่ปุ่น แต่ไม่ไม่ได้เอาเข้ามาในไทยนะครับ ตัวนี้
แปลว่าเป็น
เราเลยทำขึ้นมา
เหมือนเป็นตัวนอก
เป็น ก็คือเอามาใส่ได้เลยทุกกิ๊ก
ไปได้เลยทั้งชุดเลย
นะครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างงาน
งานก็โอเคพี่คนคนเอารถเข้ามาเยอะดีนะ
ครับผม
หลากหลายดี
ครับผมแล้วเดี๋ยว
ครับ มีทุกสไตล์เลย
ครับผม
ครับผม
ก็รับรับทุกสไตล์นะครับกลุ่มของเรานะครับถ้ายังไงแล้วก็ขอขอบคุณพี่ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ อ่าครับผม ครับ ครับได้ครับสวัสดี ครับ
Y voy a seguir con mi tumba.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากที่ไหนครับเนี่ย
Cruze ซี อาร์ ครับหรือ Cruze
คูซีอาร์แนะนำตัวหน่อยครับเป็นกลุ่มจาก
ผมผม จากจากเชฟโรเลต Cruze Cruze ใช่ใช่ครับ
เชฟโรเลตครูซนะครับ แล้วกลุ่มนี้มีสมาชิกกี่คันเอ่ย
สมาชิกประมาณ
ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าคันได้
ห้าสิบกว่าคันเยอะนะครับแล้ววันนี้ส่งรถเข้ามาโชว์กี่คันเอ่ยครับ
ครับ หกห้าคันครับ
วันนี้มาแค่ห้าคันนะครับ
ห้าคันหกคันมีมีคันไหนแนะนำบ้างไหม
ห้าคันครับผม
นี่
คันไหนเอ่ยนะเดี๋ยว
พระเอกพระเอก
เจ้าของเลยเอกเลยเจ้าของรถของรถโอ้โหคันนี้แต่งเป็น
เป็นตัว
เรียกว่าอะไรครับ
ตัวแข่ง ดับเบิลยู ที ซี ซี ครับ เป็นตัว circuit
Circuit อ๋อ circuit นะครับ แล้วนอกจากภายนอกแล้วเนี่ยข้างในทำอะไรไปบ้าง
ข้างในก็จะติดเกจวัดรอบนิดหน่อย
รอบนิดหน่อยก็เพื่อ ประสิทธิภาพเนาะโอเคแล้ว วันนี้ หกเจ็ดคันที่ที่ส่งมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแทนของทาง คูซีอาร์ใช่ไหมครับทีนี้
อ่า
มางาน Stance Thailand ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับรถเยอะดีมี
หลากหลายค่ายดีครับ
หลากหลายค่ายดีได้ดูอะไรแบบเฮ้ย
หลายค่าย
เจอเพื่อนเยอะ
เพื่อนขับอื่นเขาเป็นใช่
สวยๆงามๆใช่ไหมครับพี่
ใช่
ใช่ครับ ได้ดูว่าขับขับอื่นขับค่าขับอื่นเขาแต่งรถ
เป็นยังไงบ้างนะครับ
เข้ามาช่วย
มีเว็บไซต์
ที่
ของ Cruise ซีอาร์อยู่ใช่ไหมครับอ่าไหนลองลองขอ
ใช่อ่าเป็นแฟนเพจ เป็น Facebook แฟนเพจนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คูส ซี ซี ไป
โอเคครับเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองกลุ่มนะครับผมยังไงถ้ามีโอกาสครั้งหน้า
โอเคครับ ครับ ครับ
Stance Thailand ขอเชิญร่วมงานครับผม
ครับยินดีครับยินดีร่วมงานครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Colorado.
สวัสดีครับสวัสดีครับกลุ่มนี้คือกลุ่มแนะนำตัวนิดนึง
อ่าผม
พดครับ เอ อี บางใหญ่
ไออีบางใหญ่
ครับผมต้อม เอ อี บางใหญ่ครับ
เบิร์ดเอ อี บางใหญ่ครับผม
นนท์เอ อีบางใหญ่ครับครับผมวันนี้ส่งรถเข้า
ก็มีสี่ครับ
สี่คันนะครับก็มีด้านหลังมีคันไหนอยากแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ คันนู้นคันนู้นไปไปไปเราไปดูคันนู้นกันคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ มีอ่าเป็น roll bar ครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่อง แล้วก็เป็นลงล้อแล้วก็ใส่โช้คเป็นของคาโก้
อ๋อโอ้โหอย่างนี้ก็ ขับ สนุกสิครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็สนุกดีครับแข็งนิดนึงครับ
นิดนึง
กระด้างนิดนึง
โอเคครับก็ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงแล้วเรา ขอเชิญทางอีกทีใหญ่นะครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มาจากประเทศ ลาวลาวมาจากประเทศลาวไม่ทราบขับคัน คันนี้มา
ครับครับผมรถรถคันนี้อยู่ตรงอยู่ที่อยู่นี่ครับ
อยู่ที่นี่อะครับอ๋อ แปลว่าก็ก็มาจาก
ครับผม
มาที่นี่เลย โอ้และนี่ไม่ทราบว่าได้ข่าวของทาง Stance Thailand จากที่ไหนครับ
อ๋อคือ ที่
จาก กลุ่ม Connection นะครับก็คือเขาก็ชักชวนกันมา อย่างผมผมเนี่ยจะคือจะรู้จักกับผมเป็นคนไทยนะครับก็จะรู้จักกับฝั่งลาวเนี่ยเพราะว่าผมไปมี ติดต่อเรื่องเกี่ยวกับรถเนี่ยนะครับที่นู่นเนี่ยก็เลยเออชักชวนมา
ครับผมนั่นแปลว่าก็ก็มาจากทางเป็นเป็นตัวแทนจากทางนู้นเลยเนาะ
ครับ
ที่ที่เดี๋ยวรบกวนถามอย่างนี้นิดนึงอย่างอย่างที่ที่นู่นนะครับอย่างประเทศลาว มีรถอย่างเงี้ยเยอะไหม
ก็เยอะนะครับ
เป็นเป็น sport car เป็นอะไรเงี้ยมีเยอะ
ครับมีมีเยอะอยู่ครับ
เยอะเลยนะครับแล้วแล้วกลับเมืองไทยอ่ะให้ลองลองลอง เปรียบเทียบเรื่องการแต่งรถเนี่ย ดีหรือว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
อ๋อคือไทยไทยจะมีหลากหลายสไตล์การแต่งใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ลาวส่วนมากเขาจะแต่งพวกแคมรี่อะไรอย่างนั้นครับ
เป็นรถ luxury รถใหญ่
ครับ แต่เขาไม่แต่งเหมือนไทยเขาจะแต่งแค่ล้อแม็กอะไรประมาณนั้นครับ
ใส่แค่ล้อ
แล้วก็ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับมันก็เป็นแบบพวก tuner supercar ไปเลยครับ
อ๋อกระโดดขึ้นไปเลย
กระโดดครับ
งั้นแปลว่ารถรถที่เป็นเหมือนกับเป็น eco car หรือว่ารถที่เป็นเครื่องซีซีต่ำก็ไม่ค่อยมี
ครับ
ก็โอเคขอเป็นตัวแทน Stance Thailand ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ รถสวยมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อนัทครับ
จากกลุ่ม
คิว แอท บี เค เค ครับ
คิว แอท บี เค เค แล้ว กลุ่มนี้มีประวัติความเป็นมายังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อคร่าวๆคือว่าชอบคิ้วเหมือนกันนะครับแค่นั้นเองแล้วก็มารวมกันแบบเหมือนแบบ รักสนุกแล้วก็แบบใช้ชีวิตเหมือนแบบว่ารวมกลุ่มกันไปขับรถขับนู่นขับนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณนี้
แล้วแล้ว ตั้งมานาน
อ๋อจริงๆแล้วก็ประมาณปีเดียวเองครับ
ปีเดียว
ไม่นานไม่นานนะไม่นาน
ปีเดียวแล้วสมาชิกกี่คนเนี่ย
เออถ้าจริงๆแล้วประมาณแค่ยี่สิบคนเองครับ
ยี่สิบคน
ครับผม
เป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นมากเลยนะครับ
ก็เป็นพี่น้องกันมากกว่าครับจริงๆแล้วเป็นพี่น้องครับ
อยู่ปกติอยู่แถวแถวโซนไหนครับเนี่ย
ก็อยู่ในกรุงเทพแต่ว่าวันนี้มีหลายๆคนที่มาจากต่างจังหวัดครับ
ครับจะไหนไหนไหน
นี่นะนี่นี่นี่คนนี้เลยฮะนี่คู่นี้ครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ครับอยุธยาครับ
อยุธยา
แฟนเพจคนนี้เลยฮะอันนี้คนนี้เป็นคนดูแลครับ
เป็น เป็นไงครับแฟนเพจชื่ออะไรพี่นัท
อะไร
อะไรวะ อ๋อ Q S เอ่อ facebook dot com slash Q S B K ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
Ponle pila a esto. Don Omar y Tego Calderón.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับมาจาก
ผมชื่อรันครับ มาจากไทยมาร์ทครับ
ไทยมาร์ท
ผมเดชครับไทยมาร์ทครับ
ไทยมาร์ทครับ
ครับก็หนิงออโต้ครับมาจากไทยมาร์ทครับแล้วก็พวกมิลาดแต่ง โอด้วยครับครับผม
วันนี้แปลว่าไทยมาร์ทที่ส่งวันนี้ส่งเข้าตัวแทนเข้าร่วมสักสองสามคัน
ใช่ครับ
ประมาณครับ แล้วไทยมาร์ชเนี่ยอยากให้แนะนำไทยมาร์ชนิดหนึ่งเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งมายังไงอะไร
ครับ กลุ่มไทยมาร์ทเราก่อตั้งมาได้ สาม ปีแล้วครับ ตอนนี้สมาชิกก็ สองหมื่น กว่าคนแล้วครับ
สองหมื่นคนเนาะ
ใช่
รถภาษีรถคันแรกเนาะ
เป็นรถตั้งแต่ปีที่สามแล้วครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่ปีที่สามแล้วแปลว่าของแต่งก็เริ่มออกมาเยอะแล้ว
เยอะครับ ตอนนี้ของแต่งเยอะครับ
แล้วคันนี้ทำอะไรไปบ้างเอารถที่มาโชว์เนี่ยครับ
คันนี้เหรอครับก็มีเซ็ตเทอร์โบนะครับ แล้วก็ตกแต่งภายในนิดหน่อยเป็นแนว racing นะครับ มีทำอะไรก็ค่อนข้างเยอะทำหัวคาร์บอน เปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยครับ
แปลว่าพี่รักรถมากเลยนะครับเนี่ยแล้วนี่นี่ไม่ทราบทราบข่าวของทาง Stance Thailand จากไหนครับ
อ๋อ เราทราบข่าวจากทางร้านหนิงออโต้นะครับ ครับผม ใช่ครับผม
มีวันนี้มางานเปิดตัว Stance Thailand นะครับ
ครับ
ชอบคันไหนบ้างไหม
โอ้ชอบเยอะเลยครับ มีมีหลายคันที่ถูก
เอาสีก็ได้พี่
อ๋อ ผมชอบสีชมพูฟอร์ด
สีชมพูฟอร์ดว่าเนี่ยเห็นไหมคนแต่งรถอะมันข้ามค่ายกันได้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าชอบก็คือชอบ
ใช่
แล้วเดี๋ยว Stance Thailand มีงานคราวหน้านะครับ
ครับ
แล้วยังไงเรารบกวนเชิญทางพี่ดีนะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
Breathe with me. Breathe. Breathe the pressure. Breathe with me. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict insane. Breathe the pressure. Come play my game, I'll test ya. Psychosomatic, addict insane. Inhale, inhale, you're the victim.
Exhale, exhale, exhale. Breathe with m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 e. Bring some pressure. Breathe with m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 e.